สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูกันว่าใครเอ่ยนะคะ ที่ กำลังแอบปลื้มคุณอยู่นะคะณตอนนี้ใครเอ่ยที่ปลื้มคุณอยู่เนาะ คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปสุ่มนะคะ ไม่ได้เลือกไพ่ก็มาสุ่มดูว่าใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ แบบเต็มๆเลยเนาะ ไม่ดูว่า ใคร <laughs> ที่กำลังแบบแอบปลื้มแล้วก็ประทับใจในตัวคุณนะคะ จะมาในรูปแบบใดก็ตาม เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ มาดูซิมีใครแอบปลื้มคุณอยู่หรือเปล่า เช็คพลังงานของใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แบบบังเอิญไม่บังเอิญนะคะStrength ขึ้นมา คุณน่าจะเป็นคนที่ดุๆไม่ใช่ <laughs> คุณน่าจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะจริงจังหรือเปล่า เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่วางมาดเป็นแบบเหมือน ผู้บริหารหรือวางมาดเป็นแบบคนที่คนเข้าถึงยากนะคะ ประมาณนี้นะคะแต่ที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่โรแมนติกนะ คุณเป็นคนที่น่ารัก แต่บางครั้งเป็นความแบบอ่อนโยนในลักษณะของเป็นผู้นำก็เป็นผู้นำแบบอ่อนโยนอ่ะเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะในสไตล์เนี้ยไกล่เกลี่ยเก่งปลอบโยนเก่งอย่างเงี้ยนะ แต่บางทีก็เป็นคนที่มีความอารมณ์แบบฉุนเฉียวใจร้อนเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวใจร้อนเหมือนกัน บางครั้งก็เป็นเหมือนใจเย็น บางครั้งก็เหมือนแบบใจร้อนนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความแบบมั่นใจในตัวเองพอสมควรนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ขึ้นมา คุณน่าจะเหงาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ energy นี้น่าจะเหงาเหงาอยู่กับตัวเองได้สักพักหนึ่งแล้ว หรือ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณไม่ได้ค่อยสนใจใคร บางครั้งมีแฟนก็เหมือนไม่มี หรือดีดีโสด แต่พอใจกับความโสดของตัวเองนะคะ คุณน่าจะโฟกัสที่ในเรื่องของการงาน ตำแหน่งงานความสำเร็จ หรือความมั่นคงของชีวิตของตัวเองเนี่ย คือคุณมีโฟกัส มีเป้าหมายเป็นของตัวเองนะคะ บางครั้งมันก็เลยอาจจะเป็นแบบสถานการณ์ของคุณอ่ะ มันเลยยากที่จะมีคนกล้าเข้ามาจีบคุณอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยคลิปนี้ก็คือว่าเราจะมาดูว่าใครนะคะ ที่กำลังปลื้ม นะคะ อาจจะปลื้ม อาจจะแบบหลงรักหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราจะถามไพ่กัน มีใครสักคนไหมที่กำลังปลื้มหรือสนใจ หรือรู้สึกดีอะไรยังไงกับคุณขอดูหน่อยสิคะ เขาคนนั้นคือใคร แน่นอนมันต้องมีแน่นอน ดูว่าเขาจะอยู่ในระดับไหนนะ อุ๊ย <laughs> โทษทีค่ะ โอ๊ยตายแล้วกล้อง ขอโทษนะคะ กล้องเกือบตกเลยนะคะ คนนี้เป็นคนที่ เหมือนดิสนีย์ของคุณนะคะ เป็นคนที่อาจจะ ไม่บังเอิญ เขาอาจจะไม่ได้บังเอิญที่แบบที่ได้เจอคุณได้รู้จักกับคุณอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมี something แน่แหละ คนนี้น่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ หรือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แนวหน้าคล้ายๆคุณนะคะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่ง นะคะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งมีหัวของความเป็นนักธุรกิจนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีความมั่นคงอะทางฐานะการงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามั่นคงทางจิตใจก็ได้ขึ้นอยู่กับช่วงวัยของแต่ละคนที่เข้ามาดูนะใช้วิจารณญาณนะคะ คนนี้ต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่คนที่แบบว่าธรรมดาเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะทางด้าน ความสำเร็จนะคะความสำเร็จแล้วก็เป็นคนที่ อยู่ในสังคมหรือเป็นคนที่โซเชียลก็ได้นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่มีคุณภาพคนหนึ่ง <laughs> เป็นคนที่มีศักยภาพคนหนึ่งในการใช้ชีวิตนะคะ นะ แต่บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ ขี้เหงา เป็นคนที่ไม่ใช่ขี้เหงาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงคนที่โลกส่วนตัวสูงจะเข้าถึงยากนิดนึงแต่ก็คล้ายๆคุณคุณก็จะมีความเป็นแบบขี้เบื่อเขาก็จะมีความแบบคล้ายๆคุณในลักษณะคุณเป็น4ถ้วยเขาเป็น8ถ้วยนะคะคุณแบบเบื่อไม่เอาใครบางครั้งคุณไม่สนไม่แคร์แต่เขานี่เบื่อแบบปลีกวิเวกเลยอย่างเงี้ยเวลาได้เบื่ออย่างเงี้ยนะคะ เอาแหละมาดูกันนะคะเขาคนนี้เป็น แอบปลื้มอะไรในตัวคุณเรารู้แล้วว่าคนคนนี้ รู้จักคุณหรือเข้ามาในชีวิตคุณมันไม่ได้มีอะไรบังเอิญแต่ไม่รู้ว่าคุณรู้ตัวหรือเปล่านะคะมีความเป็นชาวธาตุไฟธาตุดินนะคะมีบุคลิกของความแบบสามารถเยอะแยะมากมายเป็นคนที่มีศักยภาพคนหนึ่งนะคะเก่งเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าเขาชอบอะไรหรือว่าเขาปลื้มอะไรในตัวคุณคะตามคอนเทนต์เขาปลื้มอะไรในตัวคุณเด็ดขึ้นมาเลย <laughs> เด็ดขึ้นมาเขาปลื้มอะไรในตัวคุณ เขาน่าจะปลื้มที่คุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง นะคะไม่รู้ว่า หนึ่งในนี้จะเป็นคนเก่าๆของคุณที่คุณไม่เอาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆคือเขาภูมิใจในสิ่งที่ คุณเป็นนะคะ เป็นตัวของตัวเองแล้วเป็นคนที่ สามารถที่จะ อย่างเช่นคุณเคยล้มละลายคุณเคยสูญเสียคุณเคยแบบ ผิดพลาดอะไรมาเงี้ยแต่คุณแบบสามารถที่จะทำชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นได้นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจมาก นะคะเขาภูมิใจในตัวคุณหรือเขาปลื้มในตัวคุณคุณเป็นแบบ เป็นเหมือนไอดอลของเขาคนหนึ่งอะ The Star ขึ้นมาเลยเป็นเหมือนแบบอย่างของเขา คุณอาจจะเป็นใครสักคนที่แบบทำงานสายโซเชียลหรือเปล่าหมอโบไม่รู้นะ คุณเป็นแบบอย่างในทิศทางที่ดีที่พอเขามองคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจอะนะคะ เหมือนเขามองคุณแล้วเขารู้สึกดีเขารู้สึกมีกำลังใจ นะคะแล้วอีกหนึ่งสิ่งคือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะนะ เวลาที่เขาเครียดๆนะคะ เวลาที่เขาเครียดๆเนี่ยเขาจะชอบคิดถึงคุณ เวลาที่เขาเครียดๆเนี่ยเขาจะชอบคิดถึงคุณ บางครั้งก็อาจจะแบบว่า มีปัญหาอะไรบางอย่าง เขาจะนึกถึงส่วนที่ดีๆของคุณแล้วทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้ นะคะ คนนี้ปลื้มคุณนะคะ โอ้ย รักคุณด้วยสิ10ถ้วยเลยอะ ทั้งปลื้มไม่พอรักคุณด้วย เราจะมาดูว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ เขาคือใครขอดูหน่อย เขาปลื้มคุณแล้วเขาก็รักคุณด้วย เขาคือใครคะ เขาคือใครในชีวิตคุณขอดูซิ The High Priestess โอ้โห เขาเป็นคนที่ผูกพันกับคุณค่ะ ผูกพันในที่นี้มี2อย่าง 1 คุณรู้จัก 2 คือผูกพันจากอดีตชาติ ไม่รู้ว่าฉันแบบ ได้อยู่ในชีวิตเธอหรือเปล่า แต่ฉันเห็นเธอแล้วฉันผูกพันกับเธอนานแสนนานอย่างนี้ก็ได้ คุณเก็ตหรือยัง นะคะ คนคนนี้นะคะ มีความผูกพันกับคุณมาก โดยเฉพาะทางจิตวิญญาณ โอ๊ย 2ถ้วย อันนี้คือคู่ คนนี้น่าจะเป็นแฟนคุณนั่นแหละค่ะ ที่ปลื้มคุณ แล้วก็รักคุณภูมิใจในตัวคุณ คนนี้มีความเป็นแฟนคุณด้วย ดูสิ มีความเป็นคู่ขึ้นมา อันนี้คู่จากอดีตชาตินะคะ ขอ5ใบ เผื่อมีใครอีก อุ๊ย เดวิลขึ้นมานะคะ คนที่2นะคะ มีแอบเข้ามา อาจจะปลื้มคุณนะคะ ปลื้มคุณรักคุณ แล้วก็ภูมิใจในตัวคุณ แล้วมีแอบหึงหวงด้วย อีกคนนึงน่าจะเป็นใครสักคนนะ ที่เป็นศัตรูในที่ลับ เดวิลค่ะ อาจจะเป็นศัตรูในที่ลับนะ กรณีที่โผล่มาอีกคนนึง ศัตรูในที่ลับหรือ อิจฉาริษยาคุณก็มี ก็คือปลื้มคุณในส่วนที่ดี แต่ทำให้ เดี๋ยว คือเขาปลื้มกับสิ่งที่คุณมี เขาไม่ได้เรียกว่าปลื้มเนาะ ถ้าเป็นอิจฉาใช่ไหม น่าจะมี เฮ้ย เขารู้สึกแบบ เฮ้ย คุณดีอ่ะ คุณดี คุณมีส่วนที่ดี แต่เขาอิจฉาสิ่งที่คุณมี เขาอาจจะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างก็ได้ นี่คือบุคคลที่สอง นะคะ แล้วก็ King of Pentacles ขึ้นมา อ่ะ มีความเป็นชาวธาตุดิน ธาตุดิน พฤษภมังกรกันราศีมีนด้วยนะคะ อ่ะ มีใครอีกไหม ขอแค่5ใบพอ 10ดาบขึ้นมา อีกหนึ่งในนั้นเป็นคนที่เคยอกหักจากคุณค่ะ อ่ะ เห็นแล้ว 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 หนึ่ง เป็นคนที่รักคุณค่ะ แล้วก็รักคุณมากนะคะ หรือเป็นแฟนคุณณปัจจุบันก็ได้ หรือนัยยะที่สองคือคนที่อกหักจากคุณ คนที่ไม่ได้สมหวังจากความรัก นะคะ หรือคนที่คุณปฏิเสธนะคะ เหมือนเขาเสียดายคุณ เหมือนเขาปลื้มใจกับคุณ คือคุณเป็นส่วนที่ดีที่สุดอะแต่เขาไม่สามารถได้ครอบครองคุณ หรือไม่ได้สามารถมีคุณอะนี่คือสิ่งที่เขาปลื้ม เขาปลื้มอะไรในตัวคุณบอกไปแล้วนะคะ เขาปลื้มที่ตัวคุณเป็นตัวของตัวเอง เขาปลื้มที่เสน่ห์ของคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบฉันรักเธอแต่เป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นเขาอาจจะเป็นใครสักคนที่อยู่ในโลกโซเชียลของคุณ คุณไม่เคยคุยกับเขา หรือว่าคุยแต่ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์แบบคนรู้จักนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นไปได้นะคะ ในลักษณะของแอบรักก็ได้นะคะ แอบมีในกรณีแอบรักแอบปลื้มคุณ แล้วก็ในกรณีที่ เป็นคนที่ไม่สมหวังจากคุณ นะคะ แต่บุคคลเหล่านี้มีความปลื้มแล้วก็ประทับใจในตัวคุณ จากพลังงานที่คุณเป็น นะคะ จากพลังงานที่คุณเป็น หรือถ้าเขาเคยเลิกกับคุณ เขาภูมิใจที่คุณสามารถทำไมยืนหยัดได้อะไรเงี้ย แล้วมีพลังแห่งความรักเต็มที่เลย นะคะ นี่คือคนที่เขาปลื้มคุณนะคะ อุ๊ย ทำไมเป็นพลังงานนี้ <laughs> ทีนี้ขอดูว่าความในใจเขาที่มีถึงคุณมีอะไรบ้างคะ ความในใจตอนนี้ที่เขามีถึงคุณ เขาอยากคุยกับคุณนะคะ อยากคุยกับคุณ อยากติดต่อกับคุณ แต่บางคนไม่ได้คุยแล้วอะ อย่างที่บอกไปอะ ถ้าไม่ได้คอนเน็กกันแล้วแค่แบบมองคุณเฉยๆนะคะ แต่เป็นความรักที่แบบว่าไม่ได้มีเงื่อนไข รู้สึกดียังไงก็รู้สึกดีอย่างนั้น อาจจะเป็นทางไกลต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่ามีความต่างกับคุณก็ได้นะคะ Hermit ค่ะ เป็นได้ใครสักคนที่แบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็ได้อย่างเงี้ย นะ แล้วก็แอบมอง นะคะ แอบมองแล้วก็รู้คำตอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนนี้เขาปลื้มคุณ เขาปลื้มคุณมาก เขาปลื้มคุณ มีคำแนะนำอะไรอีกไหม สำหรับคนคนนี้ รู้แต่ว่าเขาปลื้มคุณ ถ้าเคยรักก็คืออกหักไปแล้วนะคะ ขอดูใจเขาอีกหน่อยสิ สัก3ใบพอ 8เหรียญ เขาอยากที่จะพัฒนาตัวเองให้คล้ายๆคุณ หรืออยากที่จะ ตอนนี้มันเป็นแค่ความปลื้ม แต่เขาอยากทำตัวให้มันดีขึ้นเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณก็ได้นะคะ ถ้าเขาอยู่บริเวณใกล้คุณ นะคะ Justice แต่บางทีคุณก็รู้ความจริงแล้วนะว่าเขาคนนี้คือใคร บางทีคุณก็อาจจะรู้ความจริงแล้วว่าเขาคนนี้คือใครนะคะ เหมือนเขารอที่จะ เหมือนเขารอที่จะคุยกับคุณนะคะแต่เขารู้ความจริงแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อะนะคะเขารู้ว่าเขาก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่าไม่สามารถที่จะเป็นไปได้น่าจะเป็นคนแอบปลื้มที่ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้หรือเปล่าคะ คนคนนี้ขอขยายอีกหน่อยซิ ลักษณะบุคลิกเป็นยังไงบอกไปแล้วนะ บุคลิกของเขาน่าจะอายุ25ขึ้นไป เดี๋ยว 25 ถึง 35หรอ ประมาณนี้25 ถึง 35หรอ25 ถึง 35มันขึ้นมายังไงยังไงก็แบบอกหัก คือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้คนคนนี้เป็นคนที่ปลื้มคุณเป็นแฟนเก่าที่อกหักจากคุณหรือเป็นคนที่แบบโลกโซเชียลที่ส่องคุณและปลื้มคุณค่ะหลงไหลคุณ นะคะ ประมาณนี้ ถ้าเป็นอย่างที่บอกเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เคยเลิกกับคุณไปแล้วแล้วพวกคุณเคยรักกันมากแต่เขายังปลื้มคุณอยู่แล้วเขาส่องคุณอยู่นั่นเองนะคะ เนาะ เก็ตแล้วนะว่าคือใครนะคะ โอเคค่ะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะเลิฟๆค่ะ